สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอการปักผ้าแบบลายพิมพ์นะคะ เรามาดูอุปกรณ์ของเราเลยนะคะ อุปกรณ์ของเราจะอยู่ในตะกร้าใบนี้แล้วนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ของเราเริ่มแรกเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ อันแรกก็จะเป็นผ้านะคะ ผ้าที่เป็นลายพิมพ์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกตามความชอบของแต่ละบุคคลได้เลยนะคะ อันนี้จะเลือกเป็นเทพเจ้าไฉซิงเอี๊ยะนะคะ และอุปกรณ์ต่อไปของเรานะคะก็คือ เรามีแบบพิมพ์นะคะ ที่เป็นลักษณะเป็นรูปกระดาษมาให้เราจะได้ดูตามนะคะ และอุปกรณ์ของเราก็จะมีด้ายแล้วก็เข็มนะคะ ซึ่งการปักนั้นนะคะ เราจะใช้1เส้นใหญ่ออกมาแล้วเราแบ่งออกเป็น3เส้นเล็กๆ เพื่อที่จะปักนะคะ เราวิธีการปักนั้นเราจะปักเป็นลักษณะรูปไขว้กันนะคะ เป็นกากบาทไขว้กัน แล้วก็มีการเดินเส้น โดยเราจะดูตามสัญลักษณ์นะคะ และสีที่เขากำหนดมาให้ทั้งในกระดาษแผ่นนี้และก็ในแบบพิมพ์นี้นะคะ ก็จะมีสีแล้วก็มีสัญลักษณ์ให้เรา ปักตามนะคะ ทีนี้ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ เพื่อที่จะเป็นการสะดวกเราก็จะใส่ตะกร้าใบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเวลาไปไหนมาไหนนะคะ เราก็จะได้หิ้วไปที่ต่างๆได้ แล้วก็ไม่หลงไม่ลืมนะคะดังนั้น ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการปักผ้านะคะ สวัสดีค่ะ
<laughs> Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen, because.